สวัสดีสวีดัสครับพี่น้อง FC บ่าวนาตาลสายเลาะ ที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ เป็นวันที่ 18 ครับ 18 มีนาครับ 68 ครับ ท่ามกลางบรรยากาศลมแฮง ลมแฮงแสบขนาดหนาว ยืนกับบ่อยู่ครับพี่น้องครับ ลมมาแนวใดอีก มื้อนี้เฮาอยู่โรงนาตาลคือเก่าครับ บรรยากาศแนวนี้สิมีปลาบ่ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน แต่คนส่วนใหญ่ว่าน่าสิบ่มีปลา แต่ต้องท้าพิสูจน์ครับ มาลุยเลยครับ เกี่ยวกับลมบ่ ปลาสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเรื่องครับ เป็นจั่งใดติดตามกันไปเลยครับผม เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง ริมฝั่งแม่น้ำโขงคือเก่า หาดชมดาว หลวงนาตา คือเก่า ลมแฮง เพิ่มเติมคือลมแฮงกว่าเก่าครับ ยืนเกือบบ่อยู่ <laughs> ลมแทรกมาในหน้าฮ้อนครับ มื้อหนึ่งสามฤดู โอ้ พากันมาแน่ละวาย โอ้ อ้ายชายเฮาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ ลมก็ลม แต่ว่าน้ำโยบลงหลายแล้วครับ
ขึ้น
น้ำขึ้นอีกบ่นี่
ขึ้นอีก
โอ้
ว่าขึ้นอีก
บ่ทันมีเนาะ แปนจางปาง จะพา FC ไปเบิ่งในกระชังก่อนซะ <laughs> เอ้า มาเบิ่ง จอบมาเบิ่งกระชังเขาคือเก่าแล้วครับ ข้างโคกเลยนี่ ปลาอะไรนี่ มันอ้าปากเลยนี่ ปลายอนตาโล่หรือเปล่านี่ ปลายอนตาโล่ครับ กระชังนี่ก็ปลาเปลี่ยนครับ บ่ค่อยหมานได้นี่ลมนี่ วันนี้ลม อาจจะไม่ค่อยหมานนะ น้ำลงครับ น้ำลง สีพ่อได้ลุ้นเนี่ยว่าให้ FC เขาได้เบิ่ง ลมแฮงครับ ลมแทรกมาได้นะ ร้อน ลมหนาวแทรกมาครับ โอ้ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รุ่นเจ้าประจำ ล่วงเข้ากัน ทีมงานเจ้าประจำ สิบ่ถึกนะพ่อ บรรยากาศก่อนเที่ยงครับพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศลมแรง ขาวมาเนี่ย โอ้ ยังครับยังหมานยังไม่หมาน ลุ้นกันต่อไป โอ้ลม พักตามแคมป์ครับ ลมแห้งขาดเบิดแคมป์ไผแคมป์มัน ขาวขึ้นมาให้เบิ่งให้ได้ <laughs> นี่คือช่วงพักยกครับ พักยก กินเจียวบักม่วงครับ ทีมงานเสียดประมงเฮา โอ้ยังนอนนั่น เรือหางยาวคือยืนมาเถลอเถลอเนาะทางนั้นเนาะ โอ้เบ็ดบ่ ทีมงานเฮากินแจ่วครับ พักยกครับพี่น้อง น้ำโลดน้ำโยก ลมแรง ลมน้ำมาแสกในนาห้อน เขาใส่เบ็ดบ่นะเรือหางยาวนะ โอ้ นั่งกับบุยูตัวนี้ล่มนี่ <laughs> นั่งกับบุยูตัวนี้ โอ้ เอฟซีเอ้ย ลมแห้งเด้อ ขึ้นก็เลยแห้งกว่าเก่าเป็นสองเท่า <laughs> โอ้ โห ลมครับลมลมลม เสี้ยนเบ็ดขึ้นหน้าลองมาไก่แท้ล่ะ คุณครับ เสี้ยนเบ็ดไหล เรือหางยาว บอกเขามาไก่เลย ลมแห้งคลื่นก็แห้ง เอาไอ้มัน ซี่เดี๋ยวเบิ้ง ที่เขามันแบบเรียลไทม์ครับ เรียลไทม์ ประมาณก็คือประมาณครับได้ก็คือได้ครับ ติดตามติดแบบเรียลไทม์เลย ให้เราได้เบิ่งดู นี่ครับแสงสะท้อน เจ็ดเหลี่ยมๆจากซ้าย นั่นคือทองคำ 0.01 ไมครอน ร่อนเป็นกระเลื่อยครับเนี่ย เตรียมมากๆเลย ทองคำแท้ๆนะครับ มันคงจะมีเสี้ยนเนี่ยอยู่ครับ แถวหิน ตรงนี้มันล่ม ให้ได้กดปิดคลิปหนึ่งเนี่ยแม่ <laughs> เออดี <laughs> พอได้เห็นอยู่ตัว ปลาแขวไก่บ่หรือยัง โอ้ ตัวหนึ่งครับ ปลาแข้วไก่อ๋อนี่คือปลาแข้วไก่นะครับ เพิ่งมามันเพิ่งมานะ ปลาแข้วไก่นะ ถ้ามันมาแล้วมันมาเยอะ ปลาแข้วไก่ มันจะมาพร้อมกับปลายอน ปลา เก็ด
เอียงมัน
มีอย่างพร้อมนี่ครับเนี่ย <laughs> EP นี้ได้ปลาแข้วไก่ตัวหนึ่งครับผม <laughs> ยังดี <laughs> ตัวนี้เนาะ พอได้เบิ่งอยู่ครับ <laughs> โอ้ยเอา จังเด็ดEP ต่อไปครับผมสำหรับ EP นี้ ได้ ปลาแขวไก่ <laughs> ตัวหน่อยตัวหนึ่งครับผม เอาไปรุ่นคลิปต่อไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ